สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ เจอกันในคลิปแบบ random กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะ หัวข้อของเราในวันนี้นะจ๊ะก็จะเป็นหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณได้ไหมมาเราไปดูกันไปส่องกันอ่าก่อนอื่นแม่หมอขอดูก่อนนะคะ ว่าคุณอยากให้เขาคนนั้นนะคะ เปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรนะมา ขอห้าใบจ้ะ คำใบ้นะคะ คือคุณอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรคะ ลองฟังดูนะว่าตรงไม่ตรงอย่างไร อ่ะใบแรกนะคะอะไรเอ่ยสองถ้วย คุณอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอะไรคะ Temperance โอเค คือเท่าที่เห็นนะเนอะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าโลกส่วนตัวสูงอะไรแบบนี้นิดนึงเก็บเนื้อเก็บตัวอะไรเงี้ย สิ่งที่คุณนะคะอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเลยก็คือเอ่ออยากให้เขาเหมือนแบบว่าเข้าใจเนอะเข้าอกเข้าใจคุณพยายามปรับตัว เพราะว่าบางบางครั้งอะไอ้ความที่เขาเป็นอะสิ่งที่เขาเป็นมันทำให้เราอึดอัด แล้วมันก็ทำให้ความสัมพันธ์นี่พลอยอึดอัดไปด้วยอะไรเงี้ย เออคุณก็อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตรงนี้ อยากให้แบบว่าปรับตัวปรับตัวเข้าหาเราบ้าง ไม่ใช่ให้แต่เราปรับตัวเข้าหาเขาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะเพราะไม่งั้นมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์อึมครึมอะไรเงี้ย คือทุกวันเนี้ยถามว่าเออชอบกันไหมใจตรงกันไหมแน่นอนใจตรงกันชอบกัน เออแต่ว่า คุณอยากให้เขามีความที่แบบว่า เอ่อยังไงอะคุณอยากให้เขามีความที่แบบว่าเข้าใจเออเข้าใจเข้าใจเรามากกว่านี้ พยายามปรับตัวให้มากกว่านี้อะไรแบบเนี้ยเอ่อชอบอะไรไม่ชอบอะไรขอให้บอกไม่ใช่นิ่งอย่างเดียวอะไรเงี้ยเออเพื่อที่จะแบบรู้รู้ว่าเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าแลกเปลี่ยนเออไม่ไม่สบายใจตรงไหนไม่ชอบตรงไหนหรือต้องการอะไรให้บอกให้แลกเปลี่ยนกัน แต่คนคนนี้มักจะไม่ทำอะไรเงี้ยเออเนี่ยก็คือสิ่งที่คุณเหมือนกับแบบว่าอยากจะให้เขาเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะคะอืม อ่ะเป็นยังไงคะตรงไหมนะ ถ้าตรงไปต่อเลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าแล้วเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้เพื่อคุณได้ไหม ขออีกห้าใบค่ะ แล้วเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงได้ไหมคะ อ่ะใบแรกนะคะสิบถ้วยนะ ใบที่สองเด็กถือดาบ The Chariot ค่ะ ห้าดาบ เอ่อแม่หมอว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้มากเท่าไหร่ อืม คือแต่เขาจะพยายาม เขาจะพยายามทำเพื่อคุณเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ เออโดยโดยขณะที่เขาเองก็เหมือนกับแบบว่า ยังไงอะเออเต็มใจบ้างไม่ค่อยเต็มใจบ้างในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยเออนั่นแหละ เออถ้าถ้าเกิดว่าเขา ไม่อยากเปลี่ยนแปลงหรือแบบว่าไม่ไม่อยากปรับตรงไหนอะไรเงี้ยให้คุณแบบใจเย็นๆกับเขาอย่าเพิ่งแบบว่าเร่งเร้าหรือกดดันเขาคือเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะคุณแน่นอนแต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนค่อยเป็นค่อยไปทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยถ้าเรายิ่งกดดันหรือว่าเร่งเร้าเขาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็จะทำให้ทะเลาะกันมีปัญหากันอะไรแบบเนี้ยได้ค่ะอืมเพราะฉะนั้นนะคะถามว่าเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงพวกคุณไหมไม่ไม่ถึงกับขนาดไม่ยอมนะเขาก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะจะเปลี่ยนแปลงในทีละจุดค่อยเป็นค่อยไปในแบบของเขานั่นเองจ้าอ่าและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณจ้ะ อ่ะโอเค ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะอย่าลืมนะก็ทักมาแล้วกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะจ๊ะมาพูดมาคุยมาปรึกษากันได้จากวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะเรื่องราวของเรานะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะใครนะคะอยากให้แม่หมอทำหัวข้ออะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะจ๊ะนะอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้ามาโอเคก็ต้องลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย